เวลาเราปลูกเราก็ปลูกใส่ตรงนี้ครับ ได้ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำเลยนะครับคุณผู้ชม ตัดทิ้งเลยครับ แล้วเราก็ใส่ไปเลยครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็ใส่ลงไปครับที่เราใส่น้ำเมื่อกี้นะครับ จุ่มให้รากมันถึงน้ำเลยนะครับถึงอาทิตย์นะครับ ตรงใบเขาก็จะแทงขึ้นมาใหม่เลยนะครับเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับปลูกผักบุ้งแบบไร้ดิน ถ้าบ้านคุณผู้ชมมีอย่างนี้นะครับก็ใช้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อดินให้ยุ่งยากเลยนะครับ